Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแก๊ปครับ
ไข่มุกค่ะ
พัทลินชาวพานิชครับ
ศิระสิมีค่ะ มึงเอาอีกแล้ว เล่นเกมพัฒนาสมองแต่หัววันเลย
<laughs> และนี่คือ fifteen minutes wasted ครับ
สิบห้านาทีเสียเปล่าเออ
บ๊อบ เสียไป ห้าหก วิแล้วพอมึง
วันนี้เป็นหวัด
ตอนนี้ เหรอแต่แต่แต่
อ่า นี่คือ disclaimer เลยแหละ
ตอนตอนนี้ถ้าตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
ผมเกรง
ทำไมอะ
เพราะว่าตอนนี้ยศบรรพพงศ์ที่มีมากกว่าหมื่นกว่าฟอเขานั่งฟังผมอยู่ข้างนอก
อีพีที่แล้วเราพูดกันไปว่า หกพัน ใช่ไหม
เออ
หลังจากออกไปปุ๊บ มัน โอ้โห
คือผมเกรงผมไม่
มันยิ่งออกคำว่าดังอ่ะ
ผมไม่กล้าที่จะพูดจาอะไรที่ไม่ดีเพราะว่าเขาเขาก็ได้ยินอยู่
คือมันเรียกว่าลำโพงมันแตกเลยอ่ะ
เออลำโพงอ่ะมันดังแต่ลำพังมันเหงา
เอ้ย
เออ
แต่ลำปาง
หนาว
มันหนาวมาก
มากแต่ถ้าลำบากอันนี้กูเออ
ลำปางหนาวมากนี่มาจากรายการอะไร
มาจากไอ้นี่เป้าพี่โน้ตปะ
Send Message
พี่โน้ตปะ
เอาเหรออ๋อพี่โน้ต
พี่โน้ตปะ อืม
พี่โน้ตอุดมเหรอ
ไม่นะพี่โน้ตซี่เอ่ออูดู
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอยู่จริงอ่ะ
<laughs> อยากฉีกไง
ไม่มีอยู่จริงอ่ะ
เราไม่ชอบหรอกครับอะไรที่มันเป็นทางเดิมดั้งเดิมอ่ะ
ใช่
เราไปใหม่
เหรอ
เออ
เล่นมุกเก่าตลอดเลยนี่พวกเราอ่ะ
ไม่มีเลยนะอื
<laughs> นายใบเฟิร์นล่ะครับ
ม โอ
โอ้้ย
ยหลายคนไม่รู้ว่านายใบเฟิร์นนะฮะ
เป็นผู้
เป็นผู้ชายนะฮะ
<laughs>
ก็คือเด็กชายใบเฟิร์นที่โตขึ้นมาอายุสิบห้าปีไปเปลี่ยนเป็นนายใบเฟิร์น
อ่า อายุสิบห้าไม่ได้มาเป็นสาวรำวงนะฮะแต่มาเป็นนายไมเฟิร์น
มันถ้าใส่กระโปรง วับวับแวมแวมครับโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับแม่โอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วแม่ครับแม่โอ้โห
อืม <laughs> อืม แล้วนายใบเฟิร์นนะฮะ แม่บอกได้มีการบอกกล่าวว่าเดี๋ยวจะมาแถลงข่าวนะครับ
เออครับก็ผม
นี่ก็ขอเวลาสักครู่เดียวครับ
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบฟังภาคการพากย์บอลมาก
ตาคุณสีน้ำตาลมากเลยอะ <laughs>
อยู่ดีๆก็พูด
กูแทรกอ่ะ กูนั่งเม่อๆอยู่ ตาคุณน้ำตาลป่ะ คุณเป็นลูกครึ่งอะไรป่ะ
ผม
คุณอิตาลีสิมีใช่ไหมอ๋อ
อิตาลี
คุณอิตาลีสิมี
อิตาลีสิมมีฮะ
ใช่ใช่ใช่
จริงผมชอบฟังพากย์บอลมาก
เหรอ
คือเนื้อเนื้อความมันจะมีอยู่นิดเดียว
<laughs>
เนื้อมันอะ
น้ำมันจะเยอะหน่อยเหมือนข้าวต้ม
ถ้าถ้าเป็นช่องที่ พากย์มันๆ
อืม อ่ะไหนลอง
โอ้โหก็แหมแล้วจังหวะนี้ก็โอ้โหแหมแล้วก็เป็นหนูทางด้านของเอ่อแกเรตเบลครับจ่ายบอลครับโอ้โหจังหวะนี้ครับก็โอ้โหแล้วก็กระชากครับโอ้โหแหมจังหวะนี้ครับโอ้โหมัน
ก็คือ คีย์ของอันนี้คือกาเลตเบลจ่ายบอลกระชากแค่นี้
ไม่น่าเชื่อแล้วครับแหมก็จ่ายบอลแล้วก็กระชากครับโอ้โหแล้วก็กระชากต่อไปครับแหมโอ้โหจังหวะนี้ก็วิ่งเร็วมากครับแล้วก็โอ้โหทำทีที่จะครับผม
กาเลตเบล จ่ายบอลกระชากเร็วมากมีแค่นี้คีย์
แหม มีแค่นี้มีแค่นี้
เหมือนร่างกายเราแหละ
โอ้โหแล้วลูกนี้ครับ
<chuckles> เนื้อมันมีนิดเดียวอะ
โอ้โหลูกนี้ก็เป็นอเลซานโดกานาโชครับโอ้โหที่ครับแหมครับโอ้โหจังหวะนี้ครับที่กานาโชได้ยิงครับแหม
เออ <chuckles> เออโอ้โฮ <chuckles>
จังหวะนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะดีมากเลยนะครับโอ้โห
แหม อืมแหม อืมเข้าไปแล้ว
จังหวะนี้ แหม
โอ้โฮ
โอ้แล้วก็เป็นทางด้านของ
ช่วงนี้บอลยูโร
โอ้บอลยูโรครับ
ยูโรนี่คือเป็นสโมสรหรือ หรือตัวแทนระดับประเทศ <chuckles>
เป็นประเทศนะฮะ
ก็คือคนไม่ดูบอลไม่รู้จริงนะ
คือ คนอ่าบอลยูโรเป็นการแข่งขันนะครับในทวีปยุโรป
ฟุตบอล ครับ การแข่งขัน ก็คือเป็นไก่ครับ
ใช่นะครับ
การแข่งขันเหรอครับ
เขาจะเอาไก่ล่าสุดปีที่ผ่านมาจะเป็นไก่ของประเทศกรีซ
<chuckles> อา
นะครับเข้าชิงกับไก่ของประเทศสเปน
อา
แล้วไก่กรีซก็ขันใหญ่เลยฮะเพราะไก่กรีซไงฮะ
อา อ๋อ ไก่กรี๊ด
ขันด้วยกรีซด้วยครับเขาก็อ้ายอ้ายแล้วก็
อย่างเงี้ยครับ ก็ชนะไปเลย
ใช่แล้วปรากฏว่ารอบรองอ่ะไก่กรีซเฉือนเฉือนชนะไก่วรายุทธมา
เออ เฉือนเลย <chuckles>
คือไก่วรายุทธเข้ารอบรองแล้วแต่ว่าไปแพ้ไก่กรีซไก่กรีซเลยเข้าชิงกับไก่สเปน
ตอนนี้คุณไก่วรายุทธ <chuckles> คุณไก่วรายุทธทำรายการอะไรอยู่เปล่า?
ไก่ไก่วรายุทธ ผมเป็นไก่วรายุทธเหรอผมเป็นเพื่อนเขาไหมเป็นญาติคืออะไรผมก็ติดตามเขาทางช่องทาง
<chuckles> อาตอนนี้ไมเคิลแจ็กสันตายยัง?
อินเทอร์เน็ต ผมเป็นไมเคิลแจ็คสันเหรอ
<chuckles>
คือถามว่าผมรู้หรือเปล่าก่อน
คุณรู้คนบางทีเราไม่ได้ต้องสนิทกันเราก็รู้
หน้าผมเหมือนไมเคิลแจ็คสันไหม
เพราะเขาเป็น อ่า เขาเรียกว่า อ่า บุคคลสาธารณะ
อ๋อ
เราก็มีการรู้เรื่องราวเขาได้ ไม่ใช่ว่าต้องสนิทกันอะไรขนาดนั้น
ผม อยากรู้ว่าการที่ผมเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
ผมเป็นบุคคลธรรมดาเพราะผมจ่ายภาษีแบบบุคคลธรรมดา
จ้ะ
ผมใช้สวนสาธารณะได้ไหมหรือเป็นแค่บุคคลสาธารณะที่จะใช้สวนสาธารณะได้
<chuckles> อ้าวน่าคิด อา
อ่ะ
อา คอมเมนต์กันเข้ามา
<laughs> คอมเมนต์อีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาทุก อี พี
ดูว่าเปลืองเน็ตที่ผายรายการมึงเนี่ย
อาอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาว่า
อ้าว
คนธรรมดาจ่ายภาษีแบบบุคคลเนี่ย
ใช่
สามารถใช้สวนสาธารณะได้หรือไม่
หรือไม่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา
นะ อย่าลืมคอมเมนต์
อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา
คอมเมนต์หน่อย
ว่าคุณไข่น่ารักมาก
พอแล้ว เนี่ย
อยากดูคุณไข่ทุกวัน
เออเอา
อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา
เอออันนี้เขาไม่ลืมอยู่ <chuckles>
อย่า ถ้าไม่ลืมขอให้พิมพ์เลข หนึ่งแปดหนึ่งหก
อืม
เว้นวรรคไข่มุกจ้า
อืม <chuckles> อุบาทว์มากอะ
กันเข้ามา
เป็นการสร้าง Phenomenon ที่แปลกประหลาด แปลกๆ
อ่าหนึ่งแปดหนึ่งหก
<chuckles> แต่อะไรนะขอบคุณ ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่โจ้ที่ได้ปั้น
เออ
สิ่งนี้ขึ้นมา
หนึ่งแปดหนึ่งหกเว้นวรรคไข่มุกจ้า
เออ เออ จ้ะ
อย่าลืมอย่าลืม
อา อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม เอ๊ย ไม่
ไม่หมดแล้วขนมปังปิ้งที่ปิ้งเมื่อเช้า
คุณชอบขนมปังปิ้งกินไส้อะไรเอ๊ยกินหน้าอะไร?
ผมชอบกินอ่ากินหน้าร้อนเพราะว่าส่วนมากกินตอนเช้าตื่นมาดื่มนมจิบแล้วก็ออกไประเบียงนะครับจะชอบเป็นหน้าร้อน
อ๋อ คุณอิ คนอิตาลี
ใช่ผมก็จะเป็น
กินไอ้นี่ กาแฟ
เอสเปรสโซ่อ่า
เออ เป็นช็อต เป็นช็อต
เอสเปรสโซ่เป็นช็อตเพราะว่าเอสเปรสโซ่มันจะคำว่า express
อา ใช่ ๆๆ
อ่าคือคำว่าด่วน
Expecto Patronum
อ่าแล้วก็เสกให้พ่อมึงเดินเข้าไปในถ้วยกาแฟ
<laughs>
จะบ้าเหรอ
อา
เออ
เออ
เอาเอาเอา
เอา เอาล่ะ เอาล่ะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ย จะพูดเรื่องอะไรวะก่อนหน้านี้
เออมันมีหลายเรื่องละคุณเอ้ย
ก่อนแล้วอ๋อ หน้าร้อนไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้าแบบนั้น
หน้าร้อนกัน เออ หน้าร้อนไม่ชอบนัก
หน้า
ถ้าน่ารักแล้วก็ไข่มุกจ้า หนึ่งแปดหนึ่งหก
เออ <chuckles> คำปากก็เม้นเข้ามาล่ะครับ <chuckles>
<laughs>
ให้จะให้เม้นอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ชอบแล้วก็เป็นคนชอบมีส่วนร่วมอ่ะ
อืม แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้เป็นหน้าอะไรแล้ว หน้าฝน
อ่าหน้ามั่ว
<chuckles>
คือ
หน้าฝนมันจะเข้าหน้าหนาวหรือยังอะ?
ตอนนี้โลกมันแปรปรวนไปหมดแล้ว
ใช่ เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
มันเละเทะไปหมดแล้ว คือคุณเป็นโรคเหรอ
อืม <chuckles>
ไม่ไหวอะไร ฮะ
เป็นโรค
อ๋อ เป็นโรค
เป็นโรคเพราะโลกมันแปรปรวนโอ๊ย
โอ้
ชื่อรายการใหม่ครับ
ย ขมกิ๊บ
<chuckles>
อืม คุณต้องระวังนะ
เออ
ต้องดูแลสุขรูปคุณให้ดีนะ
สุขภาพ
เออ
อืม
แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ
อุ๊ยชื่อรายการไอ้นี่ โรคแปรปรวนเอ๊ย
โอ
ดีอะ
้
เสนอพี่โจ้ก่อนพูดเรื่องสุขภาพ
ยเออ อ่ะ เหรอ ได้เหรอวะ
ก็ได้นะ
ไม่หมายถึงมึงอะพูดได้เหรอวะ
ไม่ ก็ให้คนอื่นทำสิ
อ๋อ อ้าว
<chuckles> ขายไง ขายไอเดีย
อ๋อกี่บาท
ห้าพัน <chuckles>
ว้ายแพง
เรื่องนี้ร้อน อ้าว
อ้าว
อะ สามพัน ก็ได้
อ๋อ โอเค งั้นซื้อ
โอเค
คือจริงๆเรื่องของเงินเนี่ยนะฮะคุณต้องดูให้ดี
ครับ เออ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำเงินหาย
ถ้าหรือจะดูให้ดีก็ไปดู Money Pill ก็มี
อ้าว ก็มีนะ
เออ
ก็คุณก็รอเลยเดือน
วันอังคารนะ
เอ่อ กรกฎาใช่ไหม
<chuckles>
น่าจะใช่นะ
แล้วกรกฎาคือเดือนที่
<laughs> เอาละ เอาละ
มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา อ่ะ เดือนเจ็ด
สุดยอด เก่งมากครับ
เซเว่น
โว้ เจ็ด เซเว่น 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 ไฟ ไฟ พาสเวิร์ด ไวไฟ
<chuckles> ซิกซิกป่ะ
อ๋อ ซิก กูเลย
ซิกซิกซิก
เลยไปเล่น คือ
Wi-Fi password อ่ะ อันนี้เพลงอะไรนะ
ผม อันนี้ผมอยากทำรายการจริงนะแค่น้องชาย
น้องชายอ่ะ เออ แค่น้องชาย
ผมอยากทำรายการจริงๆนะ
ทำไม
เป็นการวิเคราะห์เนื้อเพลง
เออ
ว่าทำไมเพลงนี้ถึง
เป็นเช่นนั้น
เป็นเช่นนั้น ใช้คำว่า
เออ
คือคำว่าในเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย บางทีเราอาจจะเจอกับปัญหาบางอย่าง
อืม
เช่นเพลงอกหัก
อืม
ก็คือเราไม่สมหวังในความรัก
อืม
แล้วทำไมเขาถึงไม่สมหวัง
เออ
หรือเพลงที่อยากกลับไปง้อแฟนเก่า
เออ
ทำไมเขาถึงกลับไปง้อไม่สำเร็จ
อ๋อ
เช่น
อ่ะ เช่น
หลับตาหาเท่าไหร่ไม่เจอ
อืม
ถ้าคุณหลับตาหาคุณจะเจอได้อย่างไร
โอเค
อันเนี้ยเราอยาก
อันเป็นประมาณนี้
ทำการวิเคราะห์กันหรือ
หรือ
six
six six six Wi-Fi password
six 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 five five
อ๋อมีไฟไฟด้วยเหรอ
ห้า ไฟ Wi-Fi password เนี่ยรหัสคุณมีแค่ห้าตัว
มันจะเข้าได้ไหม
รหัส Wi-Fi ที่บ้านคุณตามระบบ ดับเบิลยู พี เอ สอง
ดับเบิลยู พี เอ สอง คืออะไร
แปดตัว มันมีการเข้ารหัสหลายแบบมี
เออเออ
ดับเบิลยูอี พี ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ สอง เนี่ย
อาอันนี้ความรู้
รหัสคุณแปดตัว
เออ
แล้วแปดตัวคุณบอกเขาแค่ห้าตัวคือหกหกหกห้าห้า
อืม
มาจากวันเกิดรวมกัน แล้ววันเกิดอะไรคุณไปเกิดวันที่หกร้อยหกสิบหก
อ๋อ
อันเนี้ยผมอยากวิเคราะห์
อยากวิเคราะห์
อยากวิเคราะห์แต่แค่กลัว
เฮ้ยหรือเขา
ฮะ
หรือเขาแบบเพื่อให้ได้มีเรื่องคุยต่อ
นี่ไง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมแต่ว่าที่ที่ยังไม่ทำรายการนี้เพราะ
กลัวจะโดนฟ้อง
กลัวคนแต่งเพลงศิลปินและค่ายเพลงฟ้องกู
จะรุมประณาม
แค่นั้นเอง
กันดีกว่า เอาล่ะ
วันนี้
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงแค่น้องชาย
ก็ฝากเอาไว้ ฝาก เออฝากเอาไว้ด้วยอย่าลืมเอาคืนล่ะ
อืม
อืม
ฝากไว้ก่อนนะเว้ยเออ
ร้อย
ได้เว้ย อย่าลืมเอาคืนนะเว้ย
ไอ้ แก๊งล็อกเก็ตไงฝากไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อนนะ
ก็
ลางไม่ดีอีกแล้
เออ
ว
ทำไมอ่ะลังลัง
เพราะว่ารถไฟไงฮะ รถไฟก็ต้องตกราง
อ๋อ รถไฟรถไฟจะไปที่ไหน
รถไฟจะไป รถไฟจะไปโคราช
อ๋อเหรอฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
<laughs> มันไปตดปาดๆแถวราชบุรีนะ
โอ้ยตายแล้วครับ
ครับ
อื
อืม
ม
ร้องไงต่อฮะ
ไม่แน่ใจเลยเบรกไว้เหมือนกัน
ได้ประมาณนี้
ได้ประมาณนี้
มันจะเป็นเพลงที่ใครแต่งก็ไม่รู้ เพลงเหล่านี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นมิด มิดซอง <laughs> เป็นมิดซอง
มิจฉาชีพฮะ มิดซองเหรอครับผมว่าไม่ใช่อาจจะเป็นมิดยูนิเวิร์ส
<chuckles>
คือถ้าเป็นมิดยูนิเวิร์สเราจะดูกันเรื่องตำนานของตำนานปรัมปรา
เออ
ล่าสุดผมเสนอไปแล้ว
ว่า
เป็นอยากรู้เรื่องของตำนาน เทพปรัมปราดุก ตรงเนี้ยผมอยากรู้
อา
ว่าเทพปราดุกเนี่ย
อา
คืออยู่ในน้ำอะไร
อา
น้ำจืดน้ำเค็มน้ำใจ
เออ เออยิ่งให้ยิ่งได้
น้ำแดง เออ
อืม
หรืออะไรอันนี้ผมอยากจะรู้อยากให้พี่โจ้ช่วยชี้แจงด้วย
อืม ให้เขามาชี้แจงเลย อย่าไปออกเป็น อี พี เลยดีกว่า <chuckles> ให้รู้แค่มึงกับพี่โจ้สองคนพอ
เออกับอีกเรื่องหนึ่งคือ
อุ๊ย รู้แค่สองคน
Miss Universe สามารถข้ามไปถึงเรื่องของคลื่นได้ไหม
อืม <chuckles> ได้ไหม
มีคลื่น
อันนี้ถือเป็น Miss Universe ไหม
ถือเป็น Miss Universe ไหม
เออ
หรือเปล่าอย่างไร
หรือเปล่า อย่างไร
อยากรบกวนให้นะครับฝันด้วย
อุ๊ยไม่ฝันอะไรคะ
ถึงงานแต่งงานของเรา
<chuckles>
อยากรบกวนตรงนี้ด้วยนะครับ
มันจะไปอีกนานไหมเพลงเนี้ย
ผมว่าตลอดไป
ตลอดไปนะ
นี่คือเพลงอมตะตอนเด็กๆผมเคยอยากทำเพลงที่ เป็นอัลบั้มที่เป็นอมตะบนแผงเทป
เออ
ก็คืออัลบั้มที่ขายไม่ได้แล้ววางอยู่บนนั้นอย่างเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
อยู่บนนั้น
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นวันวางยังไงก็วางอยู่อย่างนั้น
แต่ว่า เมื่อโตขึ้นความฝันนี้ผมก็ได้จางหายไป
เพราะ
เมื่อผมได้จากรู้จักกับคุณณัฐธัญแสงชัยหรือคุณโจ้บองโก้
อืม ครับ
ที่ได้ทำบทเพลงอมตะไว้แล้ว
เพราะฝันถึงวันแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจะ ด้วยกัน เฮ้ย แล้วเพลงนี้มีอะไรให้เราวิเคราะห์ไหม
มีนะฮะ
อันนี้น่าจะวิเคราะห์ได้ เพราะว่าเป็นเพลงพี่โจ้
ถ้าฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
ครับ
และยังคงฝันว่ามีสักวัน
อืม
ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ
อืม
เราอยากทราบว่าตรงเนี้ยมันสามารถเติมรายละเอียดในเพลงได้ไหม
อืม อา
ว่านั่งดูหนังเป็นหนังประเภทใด
อืม <chuckles>
หนัง Netflix หรือในยุคสมัยนั้นโรง cinema อาจจะโดดเด่นกว่า
เออ แต่ยุคนั้นยังไม่มี เออ เออ Stand alone
แล้วเข้าไปดูที่โรง Stand Alone ซึ่งอาจจะเป็น
Lido หรือเปล่า?
Lido อาร์ ซี เอ ตอนนั้นเฮาอยู่
หรือเปล่าเออ
อาร์ ซี เออยู่ หรือดูที่พวก Cineplex
หรือเปล่า?
Major เอส เอฟ หรืออะไร
หรือเปล่า
เออ
หรือเปล่า?
ผมอยากรู้ตรงนี้ อันนี้อยากจะให้วงอารามนายออกมารบกวนชี้แจงด้วย
เออ ชี้แจงด้วย
ผมจะทำแข่งกับเพลงนี้มาไง
เป็นรายการ
เพลงนี้มาทำไม
ไม่ มึงอะ มาทำไม กับมึงมาทำไมกับเพลงนี้ อะ กูตั้งให้ใหม่
<laughs>
มึงจะทำไมกับเพลงนี้ <laughs>
เราสงสัยเราอยากรู้ว่าฝันว่าจับมือด้วยกันแล้วจริงๆแล้วเขาทำอะไรอยู่
เออ เคย ได้เคยจับมือกันไหมจริง
เคยไหมหรือตอนนอนเขากอดหมอนนอนดูที่ข้างฝาเวลาก็ผ่านมานานแล้วหลายปี
ๆแล้ว <chuckles> เออ ก็ไป ไปไม่ได้
ตรงนี้คืออะไร
อืม
กูเนี่ยคืออะไร
คืออะไร?
เราสงสัยเราก็เลยถาม
อืม
เราก็ต้องถามแต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้แต่ไม่อยากถาม
อืม อ้าว อันนี้ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งเลยก็คือว่า
เธอจะมีใจหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
<chuckles> นี่เพลงใครวะ ป๊อป ปองกูลเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรอะ
ตึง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 คุณมีเวลาหกสิบวินาทีในการคิดครับ
เธอจะมองมาที่ฉัน
จึงจึง
หรือเปล่า
จึงจึง
ที่เราเป็นอยู่นั้น
จึง ร้องมันช่วยให้มึงนึกชื่อศิลปินออกแบบใดบ้าง
คืออะไร เพราะว่าร้องไปเราอาจจะไปเจอแบบเอกลักษณ์การร้องของเขา
อ่าเอกลักษณ์สุวรรณภูมิ
คืออะไรอะ
เอกราชฮะ
<chuckles>
กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
คือใครอะ เอาล่ะ
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางอันนั้นกระเป๋าแบรนด์
<chuckles> อันนี้คีย์อะไรวะเนี่ย
แฟนยิ้มด้วยฮะ
<chuckles> คีย์อะไรวะเนี่ย
อ่าเป็นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ
อืม
จะเป็นคีย์อ่า J minor ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ
แต่ถ้าผิด <chuckles>
ก็ผิด
ควรจะผิด
เหรอ
คีย์เจเนี่ย
ไม่มีเหรอคีย์ J
ไม่เคยได้ยินเลยคีย์เจมิเคยได้ยินแต่
เหรอ
ที เจ
อ๋อ it's your boy คีย์ J เงี้ยได้ปะ
<chuckles> คีย์เจ บ้าบอคอแตกไม่มี
เหรอ <laughs> ไม่มีเหรอ
เออ
ขอโทษขอโทษ
เออ
เออจริงมีหลายหลายคีย์มากนะ
มีอะไรบ้าง
มันจะมีเรื่องของคีย์ตะกวีอันนี้ก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งคีย์มีหลายแบบมีหลายประเภทนะอันนี้ก็ต้องฝากจดจำกันด้วยด้วย
อืม <chuckles> ครับ ด้ว
นะครับ
ย ๆ ๆ ๆ
เออมันจะมีหลายคีย์บางทีเป็นคีเช่
อืม อืม
เนี่ยนะครับหรือจะเป็นบางทีเป็นไอ้พวกวิปคีย์นี่ก็มี
วิปครีมหรือเปล่า <chuckles> ครีมวิปครีมหรือเปล่า
<laughs> เหรอฮะเออไปเติมบนกาแฟกาแฟมีหลายประเภทอีกครับ
อืม อืม
เป็นเอสเปรสโซ่
อืมคาปูชิโน่
คาปูชิโน่ หรือจะเป็นอเมริกาโน่
อา
หรือจะเป็นอเมริกาใต้
อา
หรือจะเป็นอเมริกาละสิน
อา
หรือจะเป็น อเมริโกน่าหรือ
อเมริกาใต้นี่ก็คือพวกเม็ดบราซิล
เม็ดบราซิลก็จะเป็นอเมริกาใต้
เอ แอบ แบบออกเปรี้ยวหน่อย
เอธิโอเปียอะไรอะไรใดๆก็แยกกันไปหรือจะเป็นเนี่ยอเมริกาละสินนี่คือเป็นเมล็ดอ่า
ออกเปรี้ยวหน่อย ไดโนเสาร์ <chuckles>
ไดโนเสาร์คือมันจะมีพวกมัน
กาแฟขี้ไดโนเสาร์ไง
ใช่เหมือนเป็นพวกขี้ช้าง
เหมือนขี้ชะมด
เออขี้ชะมด
ไม่มีขี้ช้าง
ไม่มีขี้ช้าง
กาแฟขี้ช้างไม่มี
ไม่มีเหรอฮะ
มีแต่ขี้ชะมด
เออมันจะมีหลายอเมริกาแหละครับบางทีมีอ่าไอ้พวกที่สั่งแล้วไม่เอาเป็นอเมริกากบาท
อืม
อันนี้คือไม่เอาแอดไม่เอาใช่
แอ๊ดๆอืมอืม
มีถ้าเป็นเมล็ดแอฟริกาอะไรมีมีอเมริกาน่ามีมี
<chuckles> โจอี้เหรอ?
โจอีกาน่า
คุณโจอี้เรื่อง เรื่องอะไรนะ
เออ
โป๊ะแตกก็มี
เออใช่หลายเรื่อง
หนังในดวงใจของคุณ
ใช่นะครับ
โปสเตอร์สีเขียว
มีมีเยอะถ้าเป็นพวกเมล็ดกาแฟ
อืม
คุณดูมีหลายแบบ
อืม
บางทีมีพวกไอ้โรงคั่วเนี่ยคุณต้องดูนะ
อืมอืม
มีขั้วบวกขั้วลบอ่ะแล้วหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนล้าวลาน
เออเป็นความเหงาอะ เป็นหนุ่มบาวสาวปาน
เออต่อเวลาตรงติงไหมเนี่ย
<chuckles> สาวปานที่เขาเป็นปานตรงไหนอะ?
เป็นปานชะนีทำไมไม่รู้เล่าเธอ
<chuckles> หรือเขาเป็นปานที่หลัง
ผมว่านะ
คุณมีปานไหม?
ผมมีผมมีเป็นประจำ
<chuckles> เรื่องของปานเนี่ยมันเป็นความเชื่อเหมือนกันนะ
จะไม่มีเรื่องที่ผมปฏิเสธ
ไอ้นี่ไง เอ็ม วีที่พี่กิมทำของอะไรนะ
ในชีวิต
อี ทีซ
อีที ซี
ีเออ
นะเอทเซเทรา
อา
อ่าเนี่ยความรู้อีกแล้ว
ใช่ไหม อี ทีซี
คุณต้องจด
คำนี้ดี
คำนี้ดีคำนี้เลว
คำนี้เลว อี ที ซี เอตเซเทรา เป็นภาษาอะไร
เอเซเทรา
กรีกเหรอ
น่าจะเป็นละติน
โรมัน ละติน
ไม่รู้ฮะยอมดีกว่า
<chuckles> เดี๋ยวจะมั่วซั่วไปใหญ่
<laughs> เออ
นี่ไงถามพี่โจ เอตเซเทรา
เป็นภาษาอะไรฮะ
กรีก
ละติน
โรมัน
ญี่ปุ่นนี่ละติน
ลาติน
ปะโทถูก
อืม
ละตินนี่นะครับ
ไม่จางไม่หายไม่ตายลาติน
เออก็คือเป็นประเภทที่พวกคิดเรื่องคีเจเนี่ยเจลาติน
เออ ทำไม <chuckles>
มันจะเป็นพวกเจลพวกเยลลี่อะไรเงี้ย
เออ เจลาติน
มันจะมีเจลาติน
เจลาติน
ใช่จริงๆเพลงแรกของคุณเจเจตรินคือเพลงละติน
อ๋อ เออ <chuckles>
แล้ว ออกมาในชื่อศิลปินว่าเจเจลาติน
เออ
แต่ว่าคนเรียกผิดเป็นเจเจตริน
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทุกวันนี้คือคุณเจเจตรินสวรรค์ชั้นเจ็ด
อ๋อ ที่จริงแล้วคือเขาออกเพลงลาตินแหละ
เป็นเพลงละติน <humming>
อา <humming>
And that's fifteen minutes wasted.